สวัสดีคนเกิดวันศุกร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลังของคนเกิดวันศุกร์ สวัสดีสายมูและขอสวัสดี Fanpage พี่หมออหมอสายมูด้วยนะคะที่ตามกันมาในช่อง YouTube นี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอจะทำคลิปครึ่งปีหลังนะว่าคนเกิดแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์มีดวงเป็นอย่างไรบ้างเอาเป็นภาพรวมเนาะเอาเป็นภาพรวมแล้วกันนะคะถ้าไพ่ดีก็ดีใจด้วยส่วนถ้าไพ่ไม่ดีก็ดูเป็นแนวทางนะเพราะว่านี่เป็นการดูแบบภาพรวมๆนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงให้มากกว่านี้นะคะก็ไปเจอกับพี่หมออได้ที่เพจพี่หมออหมอสายมูนะคะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีให้กับทุกๆคนในเพจบ่อยๆก็ไปกดติดตามกันก็แล้วกันเนาะต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าแต่งคลิปแบบพวกยูทูบเบอร์เนี่ยไม่เก่งนะฉะนั้นก็ดูกันสดๆเรียวๆอย่างนี้ไปก็แล้วกันเนาะ สวัสดีคนเกิดวันศุกร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลังของคนเกิดวันศุกร์นะคะตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนเนาะ พี่หมอใช้ไพ่ทำดีสมหวังนะคะของท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ อืม คนเกิดวันศุกร์นะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะเรามาเริ่มกันที่งาน เงิน สุขภาพ ความรัก การงานนะคะการงานของคุณนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะเพื่อนร่วมงานดีนะคะสภาพแวดล้อมดีนะคะสำหรับคนทำงานประจำเนาะ อองค์กรที่คุณทำอยู่นะคะมันอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวนะคะฉะนั้นมันจะอยู่กันแบบอบอุ่นให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างดีเลยนะคะในเดือนกรกฎาคมส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมองว่าคุณทำงานในรูปแบบของกงสีในรูปแบบของธุรกิจแบบครอบครัวนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันค่ะ เรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินนะคะก็เงินเข้าเยอะนะคะแต่ก็ใช้จ่ายเยอะเช่นกันนะคะเป็นคนที่เงินเข้าค่อนข้างเยอะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะแต่ว่าใช้จ่ายคล่องเช่นกันนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพมองว่าเดือนนี้แข็งแรงดีไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะโอ้โห เอาเป็นว่าภาพรวมเลยนะคะเนื่องจากไพ่ใบนี้ขึ้นมาทั้งคน มีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้วหรือโสดอยู่นะคะเดือนนี้นะคะเรื่องความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะสำหรับคนคุณและคู่ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งคนโสดที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่นะคะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีเกณฑ์ไม่ลงรอยนะคะมีเกณฑ์มีปากมีเสียงนะคะส่วนคนที่โสดเลยโคตรจะโสดเลยนะคะคุณก็มีเกณฑ์มีปากเสียงกับคนรอบข้างที่มันชักนำใครก็ตามมาให้คุณในระยะนี้นะคะ ต่อไปเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ งาน เงิน สุขภาพและ ความรัก เรื่องงานนะคะ เรื่องงานนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์นะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มองว่างานของคุณดีจังเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วละ อืม งานของคุณนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดี ตัวคุณเองเป็นคนบริหารตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งคนที่ทำงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณบริหารตัวเองได้เป็นอย่างดี ทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ทุกอย่างคุณค่อนข้างที่จะละเมียดละไมละเอียดในงานนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ในงานเป็นพิเศษนะคะ ฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวล นะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ มีโชคทางการเงินนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนสิงหาเนาะ มีเกณฑ์มีโชคทางการเงินนะคะ โชคมาจากครอบครัวนะคะ แล้วก็มีโชคใหญ่ด้วยนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ โชคของพี่หมอพูดเสมอนะคะ ในในเพจพี่หมออหมอสายมูนะว่าโชคไม่ได้มาจากเรื่องหวยอย่างเดียวนะคะ โชคทางการเงินเนี่ยมันอาจจะมาจากทางอื่นก็ได้นะคะ อ่ะเรื่องสุขภาพในเดือนสิงหาคมนะคะ เรามัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ จากของมีคมนะคะ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ จากของมีคมนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ผ่าตัด นะคะอ่าฉะนั้นไปหาเรื่องสะเดาะเคราะห์เอาก็แล้วกันนะคะ ไปทำมีดบาดก็ได้ <laughs> เออหรือไปทำอะไรก็ได้ให้มันสะเดาะเคราะห์เพื่อความสบายใจ หรือถ้าไม่สบายใจนะคะ ตามไปต่อกันที่เพจพี่หมออหมอสายมูนะคะ พี่หมอมีเรื่องทริคดีๆเกี่ยวกับการแก้เคสเสริมดวงไว้เยอะเลยนะคะ เรื่องความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้วหลังจากที่เดือนที่แล้วนะคะ เรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดือนนี้ความรักดีราบรื่นดีนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้วรักดีราบรื่นดีนะคะ ทั้งคุณและเขาให้ความสนใจใส่ใจกันเอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีนะคะ คนโสดมีเกณฑ์มีคู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีแผนจะแต่งงานเดือนนี้ เขาอาจจะขอนะคะ หรืออาจจะได้แต่งงานในเดือนนี้นะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพและความรักนะคะ ค่ะในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องงานอีกแล้วนะคะเออภาวะเรื่องงานของคุณเนี่ยค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดือนนี้มีความเสี่ยงมากๆนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องงานนะคะทำอะไรต้องให้มันรัดกุมนะคะเออหลังจากที่ดีมาแล้วนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่แบบเขาเรียกว่าเป็นช่วงขาลงในเรื่องงานของคุณทีเดียวนะ คุณจะเข้าไปเจอความยุ่งยากในการทำงานนะคะ ความเสี่ยงในเรื่องของงานนะคะ ทั้งคนทำงานประจำและคนทำธุรกิจส่วนตัวด้วย เรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้เข้าสู่ภาวะช็อตนะคะ พี่หมอขอใช้คำว่าภาวะช็อตนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนกันยานะ มีเกณฑ์ที่เงินจะหมดไปโดยที่แบบไม่ทันระมัดระวังตัวเลยนะคะ เออ มีเกณฑ์ใช้จ่ายแบบว่าเกินตัวนะคะ เงินจะหมดไปโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ คุณจะเจอภาวะช็อตนะเดือนนี้นะ เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพมองว่าสุขภาพยังดีอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลในเดือนนี้นะคะ เรื่องสุขภาพนะ อืม ส่วนเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักนะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้ว หรือแม้กระทั่งคนโสดก็ตามนะคะ มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของครอบครัวของคุณ เรื่องความรักของคุณ มีเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ การแลกเปลี่ยนมาซึ่งผลประโยชน์ในเรื่องของครอบครัวของคุณและคู่ของคุณและคนคุยของคุณนะคะ ฉะนั้น ค่อยๆใช้สติในการคบหากันในการพูดคุยกันนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ ต่อมาเป็นเดือนตุลาคมนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์เนาะเรามาดูกันที่เรื่อง งาน เงิน สุขภาพและ ความรักนะคะ เรื่องงานในเดือนตุลาคมนะคะอ่างานดีแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ทั้งคนทำธุรกิจนะคะ ทั้งคนทำงานบริษัทงาน ประจำอ่ะการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะคะ เงินมาแล้วนะคะทำงานได้เงินนะคะทำงานได้เงินนะเดือนนี้เป็นกอบเป็นกำนะคะ เห็นผลนะคะ เจ้านาย อาจจะมีคะแนนพิเศษให้นะคะอ่าสำหรับเดือนนี้นะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนะคะสำหรับเดือนที่แล้วนะคะ เราเราเจอเรื่องเขาเรียกว่าภาวะช็อตนะคะ เดือนนี้ก็ยังคงช็อตอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้แล้วล่ะนะคะเออหลังจากที่อยู่ๆเดือนที่แล้วมันก็ช็อตเรื่องการเงินนะคะ อาจจะไปเจออะไรบางอย่างเข้า โดยไม่ทันระมัดระวังเดือนนี้อาจจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้แล้วนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แข็งแรงดีแต่ก็ไม่สามารถวางใจได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าก็ยังระมัดต้องระมัดระวังเรื่องการโรคติดต่อนะคะ จากคนใกล้ชิดจากคนสู่คนอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นโควิดก็ได้นะ แต่ต้องระวังไข้หวัดก็ยังต้องระวังอยู่นะเออพี่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ เป็นเรื่องของความรักโอ้โหอันนี้เห็นเด่นชัดมากขออนุญาตพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คุณมีเกณฑ์มีคู่นะคะ แต่คู่ของคุณอาจจะเป็นเพศเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีรักเพศเดียวกันเข้ามาเกี่ยวข้องในระยะนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือคนที่กำลังคุยคุยกับใครอยู่ ถ้าเขาเป็นเพศเดียวกันกับคุณมีเกณฑ์ตกลงปรงใจในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้รักกันดีนะคะ หลังจากที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรกันมาด้วยกันนะคะ เดือนนี้จะรักกันมากขึ้นนะคะ มาถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนาะ งาน เงิน สุขภาพและความรักนะคะ การงานนะคะเหมือนกับหลายๆคนเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเปิดมาหลายหลายวันแล้วนะคะกว่าจะมาถึงคลิปนี้นะคะเจอไพ่ใบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าต้องสงบปากสงบคำนะคะทั้งคนที่ทำงานประจำและคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะจะพูดจะจาอะไรให้ใช้สติให้ใช้ความคิดนะคะอย่าปากไวอย่านินทาอย่าว่าร้ายนะคะอย่ากระแนะกระแหนใครอย่าตกลงอะไรกับใครโดยที่ไม่ได้ผ่านการตรึกตรองไตร่ตรองมาอย่างดีนะคะฉะนั้นใช้สติในการพูดจานะคะสำหรับเดือนนี้พูดให้น้อยทำให้เยอะนะคะ เรื่องการเงินนะคะอ่ะเจอปัญหาเรื่องการเงินอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะในเดือนพฤศจิกายนนะสามเดือนแล้วนะที่คุณช็อตอยู่นะคะ เขาบอกว่าให้เราต้องขยับตัว <laughs> อยู่ๆนาฬิกาก็เตือนบอกให้ขยับตัวนี่ฉันก็ขยับนะอ่ะต่อนะคะคนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะช็อตอย่างต่อเนื่องนะคะ เงินเก็บก็ใช้ไปแล้วในเดือนที่แล้วนะคะเดือนนี้ช็อตอีก ยังคงช็อตอยู่นะคะฉะนั้นสู้ๆและอดทนนะคะทำงานได้มาก็ใช้จ่ายไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปนะคะพี่หมอเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นเนาะแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในเรื่องการเงินเนาะ เรื่องสุขภาพนะคะเข้าสู่ภาวะความเครียดอย่างเป็นทางการแล้วเนื่องจากว่าการเงินพี่หมอมองว่าเนี่ยคุณเครียดมาจากเรื่องเงินนะที่มันช็อตมาสามเดือนต่อเนื่องแล้ว นะคะเปิดไพ่มาเนี่ยสามเดือนเนี่ยคุณช็อตมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นแน่นอนมันจะส่งผลกับเรื่องสุขภาพภาวะความตึงเครียดภาวะความซึมเศร้ามันจะเริ่มเข้าครอบงำตัวคุณสุขภาพของคุณจะมีปัญหามาจากความเศร้าเนี่ยแหละอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก ส่วนเรื่องของความรักยังดีนะคะที่คนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้ว คู่ของคุณไม่ทิ้งขว้างไปไหนนะคะเขายังอยู่คอยให้กำลังใจและ support คุณเสมอ นะคะเขาอยู่เคียงข้างกันนะคะในวันที่คุณแบบ เจอปัญหา นะคะส่วนคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิตแต่เป็นคนที่เหมือนจะคล้ายกับเราแต่ก็ไม่เหมือน เหมือนจะแตกต่างกับเราแต่ก็ไม่ได้แตกต่างมันเป็นแบบเทาๆครึ่งๆกลางๆนะคะแต่พี่หมอก็มองว่าลองเปิดใจดูคุณกับเขาอาจจะเข้ากันได้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะคะเดือนธันวาคมเนาะคนเกิดวันศุกร์นะคะเดือนธันวาคมนะ งาน เงิน สุขภาพและ ความรักนะคะ งานในเดือนธันวาคมนะคะงานค่อนข้างหนัก โอ้โหต้องใช้คำนี้เลยทีเดียวคุณในเดือนธันวาคมเนี่ยนอกจากมาเป็นสิ้นปีนะคะงานของคุณค่อนข้างหนัก หนักหน่วงเอาเรื่องเลยทีเดียวนะคะก็ต้องอดทนนะคะเออยังไงก็ เชื่อว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงนะคะ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคิดมากเกินไปนะคะ คุณจะแบบเขาเรียกว่าจะเฟลในเรื่องของงานนะคะ เออ นะคะ ฉะนั้นขอให้อดทนนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากนะคะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัว ระมัดระวังเรื่องทุนจมนะคะ อืมระมัดระวังเรามัดระวังเรื่องทุนจม คุณอาจจะรู้สึกว่า ลงทุนไปเยอะแต่ผลกำไรมันไม่ได้มากที่ควรนะคะ อืมระมัดระวังเรื่องความรู้สึกให้มากเป็นพิเศษ แล้วก็อย่าลงทุนอะไรให้มันมากเกินตัวนะคะมาอย่าให้มันมากเกินกำลังนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอ่ะมันเป็นเรื่องของสัจธรรมพระมาแล้วนะคะ พระมาโปรดแล้วนะคะสำหรับสามเดือนที่ช็อตไปนะคะ เดือนนี้อะไรอะไรน่าจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ลองพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ ลองพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะเวลานี้นะคะ แต้มบุญของคุณที่เคยสะสมมามันจะกลับมาส่งผลแล้วนะคะ ขอให้เดินสายมูดูนะคะ ลองลองมูดูนะคะ อะไรอะไรมันการเงินมันจะได้ดีขึ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะ เนื่องจากเป็นเพจเอ่อเนื่องจากเป็นช่องสวัสดีสายมูนะฉะนั้นก็พี่หมอก็จะติดเรื่องมูนิดๆนะคะ ถ้าไพ่มันขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเองก็ทำเพจเกี่ยวกับมูมูอยู่ด้วยนะคะ ก็จะถ้าไพ่มันขึ้นที่ค่อนข้างอิงไปทางเรื่องมู อันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดเนาะ อ่ะเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ มองว่าก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องการของของโรคของการติดต่อจากคนสู่คนนะคะเอออาจจะไม่ใช่โควิดอย่างเดียวนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องหวัดนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการที่แบบว่าไปไหนทำอะไรด้วยกันกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับแบบ ระวังเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบ เช่นเนี่ยถ้าคุณไปทำอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเจอกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ หรือระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เวลาไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ย เดินทางด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เรามาระวังอุบัติเหตุที่มันจะส่งผลกระทบกับร่างกายของคุณนะคะ มองว่าเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยจาก body เนี่ยแหละค่ะ จากกล้ามเนื้อจากร่างกายภายนอกนะคะ และสุดท้ายเรื่องความรักนะคะ อ่ะทั้งคนมีคู่มีครอบครัวมีแฟนแล้วและคนโสดนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องของความรัก นะคะ เรื่องของความรักของคุณเดือนนี้จะมีเกณฑ์มีปัญหานะคะ มีปากเสียงกับคนรอบข้าง มีปากเสียงกับคู่ของคุณ มีปากเสียงกับคนที่เข้ามาจีบคุณได้นะคะ เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกันเนาะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ พี่หมอจะขอแถมท้ายนะคะ ด้วยไพ่ฟังใจนะคะ ว่า อีกสิบห้าวันที่เหลือเนี่ยนะคะ วันที่สิบห้าไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไร นะคะ Live and Learn นะคะ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน นะคะ ทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นสัจธรรมนะคะ คุณต้องเรียนรู้และใช้สติ แล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ไขนะคะ พี่หมอเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ พี่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณมีสติและค่อยๆเรียนรู้มันนะคะ อืม มีสติแหละดีที่สุดแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่ได้ไพ่ดีก็ดีใจด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ ส่วนใครที่ได้ไพ่ไม่ดีนะคะ ก็รู้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ในครึ่งปีหลังดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ ถ้ามันดีนะคะ ก็เอาไว้เป็นกำลังใจ แต่ถ้าไพ่มันแย่นักนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟังหูไว้หูนะ เอาไว้พิจารณานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเนาะ ฝากช่องสายมูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครชอบดูดวงฟรีนะคะ ไปเจอพี่หมอได้ที่เพจ พี่หมออ หมอสายมู แล้วพบกันนะคะ